ท่านได้หันซ้ายหันขวาไหมครับขณะนี้รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายทั้ง11ท่านไม่อยู่ในที่ประชุมเลยครับ และก็ไม่มีรัฐมนตรีท่านใดท่านหนึ่งใน36ท่าน ก็ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมตกลงนี้ท่านไปหารือจะลาออกหรือยุบสภาหรือครับเพราะผมจะได้รู้ว่าผมอภิปรายให้ท่านใดฟังครับต้องขออนุญาตท่านประธานได้กรุณากำชับให้รัฐมนตรีอย่างน้อยมีตัวแทนอยู่สักหนึ่งท่านในห้องประชุมก็น่าจะทำให้การอภิปรายเดินหน้าไปได้ด้วยดีครับต้องขอความกรุณาด้วยครับขอบคุณครับ
ครับเรียน ท่านให้ทราบนะครับว่าเมื่อกี้นี่ท่านรัฐมนตรี ศักดิ์สยามชิดชอบและก็ท่านรองนายกอนุทินได้แจ้งผมก่อนที่จะลงไปบอกว่าขออนุญาตไปนั่งทานข้าว แต่ว่าก็จะฟังการ อภิปรายของท่านสมาชิกโดยตลอดนะครับ และก็ท่านรัฐมนตรีอื่นๆก็คงจะนั่งฟังติดตามการอภิปรายของพวกเราตลอดครับท่านไม่ต้องกังวลหรอกครับ
Workpoint TODAY สาระความรู้